เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับผม จากที่หายหน้าหายตาไปนานนะฮะกับเกมนี้ฮะ Resident Evil นะครับ มาต่อเลยฮะ part นี้เป็น part ที่ 14 เลยครับ อะไรเนี่ย จดหมาย จากใครเอ่ย จดหมายจาก น่าจะเอดานะมีรอยจูบมาด้วย เสียงไฟช็อตแปลกๆต้องมีผีแน่นอน เดี๋ยวนะ ไม่เล่นไป หลายวันอยู่นะ ฮึบ เห็นยังไม่เห็นเห็นแล้วอ้าว ยิงตาเอ้ย เอา shotgun ยังไม่ reload กระสุนเลย เตะ โอ้ย ช็อตใคร เดี๋ยวนะ reload shotgun ก่อน เฮ้ยอย่ายุ่งโยนมา โอ้ยอุ้ยยิงไม่โดน มาก็เปลืองยากันเลยฮะ มา ไหนวะ ไม่ตายนี่เหรอ อ่ะ หัวยังสองตัวเลยวะ หัวอะไรเนี่ย เฮ้ย จะมาอยู่ใกล้ทำไมเนี่ย โอเค อ๋อยัง โอ้ย หมดแล้วไปไหนต่อทางนี้ใช่ไหม มันปิดสวิตช์เราเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยผิดปืนแป๊บนึง โอ้ย ใจเย็นดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวเพิ่งมาช็อต หล่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยระเบิดไว้ หมดยัง หัวปลาหมึก โอ้สองตัวเลย นี่ โอ้ เฮ้ย ตายยากจังวะ หมดยังหมดแล้วนะ อ้าวลืมเห็นเลือดเอสลี่เลย โอเค เดี๋ยว reload กระสุนก่อน มาแล้ว โลกหมดแล้วกูเนี่ยนั่งลง โอ้ย มึงเจ็บจังวะ เลือดหมดแล้ว ไม่มียาเลยอ่ะ ไปดีกว่า ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะ
Looks like this is it.
อะไรเนี่ย
Sure does.
ต้องโดดลงไปใช่ไหม เอล ลี่บอก
No way, Leon.
Way.
ไม่เอา
Are you out of your mind?
I knew you'd be fine if you landed on your butt.
เฮ้ยนอนทับอะไรเห็นมั้ยน่ะ
What is this?
Come on, let's go.
ไปแล้ว เฮ้ยมันตื่นว่ะ โอ้ไม่มียาด้วย
What is that thing?
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นนะพี่ ไปหลบก่อนไปหลบก่อนไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ยไม่โดน เดี๋ยวก่อน หมดยัง เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ กินนี่ไปด้วยกันนี่ ร้อย โอเค อยากได้ยาโอ้โหไม่มีอะไรให้เลย ออกมา อุ๊ยเจอสมุนไพรละ เฮ้ย มาอีกตัวแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ มันจะมาทางไหนอ่ะ โอ้อ้อมไม่ว่า ไม่มาทางนี้วะ ล่อมันเหรอโอเค มานี่มานี่เดินมานี่ เออ เอ้ย นี่ โอ้ยไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว อ้าวยังโดนแขนอีก ตายยังเฮ้ยไม่ตาย เอาแหละ เออ มันมองไม่เห็นข้างหลังอ่ะ โอเค ไป โอ้โหเปิดมาก็เจอเลย วิ่งมาทำไม โอ้โหยิงไม่เข้าเหล็กเหล็กเหล็กเออ เออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค เออยังจะเดินได้อีกเหรอ โอเคครับ โอเคได้ยามาแล้ว โอ้โหกระสุนได้แค่2 นัดเอง เติมให้เต็มไปเลย
Look, there's a gate here.
โอ้โหเดี๋ยววะเยอะจังวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เลสลี่เป็นคนทำเลย โอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย เราคุ้มกันเอง โอ้ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะเฮ้ยมันแห่มันไหนวะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ้าวเดี๋ยวข้างหลังก็มี เข้าข้างหลังไม่ดีนะรู้ไหม เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เราจะเติมให้เอสลี่ เดี๋ยวนะใจเย็นพี่อย่าเพิ่งยิง อ้า หัวโอ้ยหัวปลาหมึกก็มา โอ้โหโลงสอง โลงสอง เฮ้ย โอ้โหมาจากไหนกันวะเนี่ย อ้าวเดี๋ยว มาจากไหนกันวะเฮ้ย โอ้ยโดนจับตัวไป อะไรวะ โอ้ย โอ้โหตีทีเดียวเกินไป โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ โอเค โอ้โหโยนระเบิดใกล้ตัวเองสุดยอด โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้ เดี๋ยวสับก่อนเลย ปึ๊บมันเข้ามาข้างหลัง อ่ะฉันทำต่อแล้วกันลิลลี่ ออกไป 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 เฮ้ย โอ้โห เอ้ยพังแล้ว โอเค อะไรวะ เฮ้ยของ ของเว้ย อะไร อะไรออกไปก่อน ไม่เอาไปแล้วไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย อ้าวเสียงอะไรอยู่น่ะ ไปเลย แป๊บนึง โอ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โห ไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วยไม่โดนดิโอ้โห ยิงไม่โดนด้วย ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน ไม่มีอะไรเลยอะ ไปแล้ว โอเคขังมันไว้ก่อนแล้วกัน หลอนวะ เฮ้ยมันเข้ามาได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่กล้าออกไปวะ เฮ้ย เติมเลือดให้พร้อมก่อนแล้วกัน โอ้โห เติมให้เต็มหลอดไปเลย รอมันเข้ามาก่อน นี่ไง มันมาแล้ว ยังอีกใช่ไหมโอ้สองตัว เอาให้หมดเลยแล้วกัน ไปดีกว่ากู โอ้โหมึงจะอ้อมแบบนี้ไม่ได้ จะอ้อมแบบนี้ไม่ได้นะ เอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ต้องหำมันเลย เฮ้ยไม่โดน โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่โอ้ย มันโดนกัดคอกูอีกโอ้ย โอ้ย <laughs> มึงจะลุกทำไมล่ะเนี่ย โอ้ โอ้ งั้นก็ รออยู่นี่แล้วกัน เออ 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 โอ๊ย เฮ้ย แล้วมึงเข้าไปหามันได้ไงอ่ะ โอ้โห นะ พ่อมึงสิ เดี๋ยวก่อน โอ๊ย เปิดมาก็จ้าเอ๋เลย เห็นนะ โอ้ยจบแล้ว เออ ไอ้งัดกำแพงไปเลย อย่าเพิ่งทำอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ เราอยู่คนละฝั่งกันดีกว่า เดินอ้อมใช่ไหม อ๋อทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เออ อ๋อยังไง มาทางไหน จะมาทางไหน เอาสักอย่างเอาสักทาง เอาไปไหนสักทางมึงเอาสักทางดิมึงเอาสักทางดิมึงเอาสักทางดิ เอามึงงอกเอามึงโอ้โห ให้เวลามึงงอก ยังไม่ตายใช่ไหม โอ้โห เอาเหลืออยู่มึงเหลืออย่างนั้นแหละไม่ต้องมานะโอ้ยหมดแล้วกระสุนกู โอ้ เนี่ยนะ มึงตายได้แล้วมั้งโอเค โอ้โห ไอ้ อยู่กับพวกมึงเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปไหนละกู ไป
Leave it to me, Leon.
รีบเปิดประตู ตรงไหนวะ เข้านี่ก่อนแล้วกัน มา เจอร้านขายของสักที มีอะไรบ้าง
Welcome. Got a selection. What are you selling?
ไม่มีอะไรขายเลย
Buying.
โอ้โห
What are you buying? Thank you.
โอเค
Come back anytime.
แค่นี้แหละ เฮ้ย ไปรีบไปกันต่อเถอะ
Wait.
แป๊บนึงนะ สวย อะไรเนี่ย โอ้ของไม่มีเลย โอเค ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ พร้อมไหมกระสุนไม่พร้อม
Leave it to me, Leon.
น้อยเกิน นี่ได้ปืนอะไรวะ นี่อะไรกัน ยืนรอเลย โอ้โหมากันแล้ว เดี๋ยวนะ ยิงขา ยิงขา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  ยิงขา ยิงขายิงขาอย่ามา อย่ามา ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา เฮ้ย โอ้เดี๋ยว เข้านัด สวยแล้ว โอ้โห มาขึ้นมาพร้อมกันเลยมา เดี๋ยวก่อนนะ ส่งไปก่อน เยอะเกิน มากันเยอะเกินบางทีอะ เฮ้ยต้องข้างหลังดีกว่า โอเค โอ้ตกใจหมดเลย โอ้โห แห่กันมาทำไมวะเนี่ย มามึงขึ้นมาพร้อมกันมา มึงขึ้นมาพร้อมกันเลย มึงได้กูมาเยอะทำไมวะกระสุนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอีกแล้วเหรอ โอเค ถึงยัง โอเค
I'm leaving it to you.
เออ มาวิ่งไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกูแล้วเหรอ เอออะไรล่ะ อะไรล่ะ เออ เออ โอเคสนใจละไปละเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอเคได้กระสุนมาแล้ว เออกำลังลงไป ปึ๊บโอเคปึ๊บ โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวกูใส่กระสุนก่อน มีตัวอยู่ด้านบน ยิงก่อนเลย หมดยังวะ เฮ้ยยังไง เอ้ยมาจากไหนวะ โอ้โหเดี๋ยวนะ หนูโดดขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็ลงไปเลย เฮ้ยตกใจหมด เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ขึ้นมาทำไมเยอะแยะ ลงไป กระสุนหมดแล้ว เฮ้ย โอ เคมา ระเบิดยังระเบิดยัง โอ้ยเดี๋ยวนะ โอเค เติมย้ายเต็มเลย เอา เดี๋ยวนะแล้วทำไมกูไม่ผสมมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห <laughs> ลกไปหมดแล้ว เฮ้ย ได้ทอง มีอะไรอีกไหม ไหนมีอะไรให้ซื้อเปล่า
Welcome. Got a selection of good things on.
โหไม่มี ไม่ซื้อ
Come back anytime.
ไปแล้ว ฮะ
I can feel them
เจออีกแล้ว
growing ever so strongly inside you. Saddler!
ลีออนโกรธเงี้ย ดิสเลอร์ฆ่าลูอิสครับ
Perhaps you can resist,
ก็ทำอะไรไม่ได้
but you cannot
มันมีพลังจิตว่ะ
disobey.
อือหือ
Now, come to me, Ashley.
อ้าว เฮ้ย สะกดจิตเอสลี่แล้ว ที่โดนสะกดจิตได้เพราะว่าอันเนี้ยมันมีไอ้ ตัวเชื้ออยู่ในตัวไงถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเชื้ออยู่ในตัวมันจะไม่สามารถโดนสะกดจิตได้ที่โดนฉีดเข้าไปอะ อะไรอะเฮ้ยเครื่องติดตาม โดนจับตัวไปอีกแล้ว
It's already begun.
โอเคนะทุกคนครับแต่ part นี้นะครับ <sighs> เหนื่อย จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โห part นี้แบบ ตายไม่รู้จะตายกี่รอบแล้วเนี่ยเอาเป็นว่านะถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าอยากรู้นะครับใน part ต่อไปนะฮะจะเป็นยังไงฮะไว้มาติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะฮะ ไว้ที่นี้ก่อนครับ ไปแล้วสวัสดีครับ